ชีวิตของเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิต เพราะชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการนั้นก็เปรียบเสมือนสายพานในโรงงานที่จะไหลผ่านมาแล้วก็ไหลผ่านไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นครับ ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ชื่อว่า four thousand weeks นะครับหรือว่าชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเวลาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นหนังสือที่ค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็อ่านยากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสอ่านหนังสืออาจจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้สมบัติสำนวนได้ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับแต่ก็มีหลายจุดนะครับที่เขาสามารถพูดได้ดีแล้วก็ตรงประเด็นมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตเท้าความกลับไปก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เรื่องของเรื่องคือตอนแรกเนี่ยผมมีโอกาสได้นัดเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ Central World นะครับแล้วก็เขาเนี่ยมาช้ามากๆเลยนะครับคือผมไปรออยู่เป็นชั่วโมงเลยแล้วเขาก็มาถึงในที่สุดแต่ว่าผมเนี่ยโกรธเพื่อนคนนั้นมากนะครับเพราะรู้สึกว่า คือชีวิตเราเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะเราไม่ได้มีเวลาเหลือพอที่จะต้องมานั่งรอใครเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้นะครับผมก็เลยบอกเพื่อนไปว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เป็นอมตะนะทำไมต้องปล่อยให้คนอื่นรอนานขนาดนี้นะครับแต่เพื่อนคนนั้นเนี่ย ก็บอกผมว่าเออเขาก็เห็นด้วยกับผมนะแล้วเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเขามาช้าเนาะเขาก็เลยบอกผมว่าจริงๆแล้วนี่ผมควรจะ มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือว่าชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ซึ่งมันเป็นเวลาที่ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับและในที่สุดวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ก็เลยอยากจะนำมาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับความต้องการของเราเนี่ย มีไม่สิ้นสุดครับ ฉะนั้นแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาเหลือพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกก็คือว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีเวลา แต่จริงๆแล้วตัวคุณเองนั่นแหละคือเวลา เวลาเนี่ยมันคือชีวิตของเราครับ ชีวิตของคนเราโดยเฉลี่ยแล้วมีเวลาเพียงแค่ สี่พัน สัปดาห์เท่านั้นซึ่งมันสั้นมากๆถึงขนาดที่รู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพร่ำบ่นแล้วนะครับว่ายังไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่อยากจะทำรู้ตัวอีกทีก็เข้าสู่วัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนแล้วก็วัยชราเสียแล้วนะครับ นี่แหละครับคือความสำคัญที่เราต้องบริหารจัดการเวลา สี่พัน สัปดาห์ที่มีในชีวิตของเราเนี่ยให้ดีที่สุด อย่างที่ผมบอกครับว่าเราเนี่ยมีเวลาน้อยเหลือเกิน ดังนั้นการบริหารจัดการเวลาเนี่ยจึงไม่ใช่การยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากที่จะทำในชีวิตเข้าไปในเวลาของเราเข้าไปในตัวเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเลือกว่าจะทำสิ่งใดในชีวิตต่างหากครับ เคล็ดลับสำคัญของการบริหารจัดการเวลาที่ดีก็คือว่าคุณเนี่ยต้องรู้จักเลือกที่จะเลือก หรือว่าก็คือการเลือกอย่างชาญฉลาดเราต้องรู้ว่าสิ่งใดเราควรจะเลือกทำในชีวิตและกิจกรรมอะไรที่ไม่สำคัญกับชีวิตคุณเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องตัดทิ้งไป เพราะรายการสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อใดก็ตามที่กิจกรรมในรายการสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันเริ่มลดลงหนึ่งอย่าง ตัวเราเองนี่แหละนะครับที่จะคอยคิดหากิจกรรมที่จะต้องทำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นร้อยๆอย่างเลย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ในนั้นแล้วเนี่ยมักจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรในชีวิตของเรา เรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่ทำกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ย มันก็ไม่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราลดลงครับ เป็นกิจกรรมที่เราไม่ต้องทำก็ได้ ดังนั้นการเริ่มต้นบริหารจัดการเวลาด้วยการยอมรับว่าเรามีเวลาไม่พอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าเราเริ่มต้นด้วยการยอมรับสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยตระหนักได้ว่าสิ่งใดไม่จำเป็นเราก็ต้องตัดทิ้งไป กิจกรรมไหนไม่จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำในชีวิตเพื่อที่จะเหลือเวลาพอในการที่จะมาทำกิจกรรมที่จำเป็นในชีวิต อย่างการไถหน้าจอมือถือเพื่อเลื่อนดูโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็การตัดกิจกรรมนั้นออกไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงจริงไหมครับ กลับกันแล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้เราเนี่ยมีเวลาพอที่จะเอากิจกรรมอื่นๆที่สำคัญกับชีวิตเราเติมเข้าไปในชีวิตเราด้วยซ้ำนะครับที่จริงแล้วเนี่ยแก่นที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกก็คือเขาพูดถึงเรื่องของ proactive ครับคือความ active ของคนเรานี่แหละนะครับที่ต้องการที่จะทำกิจกรรมต่างๆให้รวดเร็วที่สุดให้มากที่สุด แล้วก็พูดถึงเรื่องของ productivity นะครับก็คือการมีผลิตภาพที่ดีในชีวิต หรือว่าเรื่องของ productive ในตัวเรานะครับหลายๆคนเนี่ยมีความ proactive แล้วก็ productive นะครับก็คืออมีความขยันหมั่นเพียรนั่นแหละนะครับในการที่ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็อยากที่จะทำให้มันมีประสิทธิผลมากที่สุดนะครับเกิดผลมากที่สุด โดยการที่คุณเร่งที่จะทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าเราได้ทำกิจกรรมทุกอย่างที่เราอยากจะทำแล้ว ไม่ได้มาเสียดายทีหลังว่ายังไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆในชีวิต เรื่องนี้เนี่ยผู้เขียนเขาพูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้วการทำอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนการที่เราทำงานอยู่ในโรงงานนั่นแหละนะครับ ถ้าเรายิ่งเร่งทำงานให้เร็วมากเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่างานนั้นจะเสร็จไปนะครับ เพราะว่างานที่เราต้องทำน่ะมันยังมีอยู่อีกมากเลยนะครับ มีแบบไม่สิ้นสุดเลยด้วยซ้ำถ้าเราทำให้เร็วทำให้มากก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดไปครับมิหนำซ้ำการทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ enjoy กับชีวิตเราณ moment ใด moment หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเหมือนกับสักแต่ที่จะทำนะครับทำให้มันผ่านๆไปทำแบบขอไปทีทำให้มันเสร็จให้รวดเร็วมากที่สุด จริงๆเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนี่คือแก่นที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกครับ สิ่งที่เขาต้องการจะบอกคือว่า คุณจะต้องเลือกกิจกรรมที่เราอยากจะทำอาจจะมีเพียงไม่กี่อย่างก็ได้แต่เป็นกิจกรรมที่สำคัญจริงๆที่เราอยากจะทำแล้วก็ค่อยๆทำกิจกรรมนั้นไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างช้าๆทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ enjoy your life ณ moment นั้นๆที่คุณอยู่กับมัน ยกตัวอย่างถ้าเกิดคุณไปเที่ยวจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับ คุณอาจจะ plan ไว้ว่าคุณจะไปเที่ยว สิบ ที่นี้แหละนะครับใน สิบ แห่งนี้สำหรับจังหวัดนี้เนี่ยถ้ามาครบเนี่ยถือว่าได้มาจังหวัดนี้แล้วนะครับสิบ แห่งเราต้องไปให้ครบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยมีความสุขกับณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราไปเที่ยวที่แห่งแรกเสร็จแล้วนะครับ แห่งที่สองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเรามีความสุขเนี่ยเราก็ควรจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ครบทั้ง สิบ ที่ เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่รีบเที่ยวให้เร็วที่สุดเนี่ยเราอาจจะไปไม่ครบทั้ง สิบ ที่ก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับ คุณมีความสุขกับตรงไหน คุณก็เที่ยวกับมันให้มากขึ้น ใช้ชีวิตกับมันให้มากขึ้นนะครับ อยู่ตรงนั้นให้นานขึ้น การที่คุณไปไม่ครบสิบที่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ไปครบแบบรวดเร็วเที่ยวที่ละไม่กี่นาทีนะครับ คุณอาจจะไปครบแต่คุณไม่ได้ enjoy กับมันจริงๆ ไม่ได้มีความสุขณโมเมนต์นั้นๆจริงๆ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือคุณอาจจะตัดออกไปก็ได้ จากที่คุณ plan ไว้สิบที่ เพราะคุณรู้สึกว่าเออเรามีความสุขกับตรงนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องไปให้ครบก็ได้ เราไปแค่ห้าที่ก็ได้ แต่ขอให้เป็นห้าที่ในจังหวัดนั้นเนี่ยที่เราไปแล้วเรารู้สึกดีกับมันรู้สึกมีความสุขกับมันก็อยู่กับมันต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอก ไม่ต้องทำกิจกรรมทุกอย่างหรอก ตัดออกไปบ้างทำเฉพาะกิจกรรมที่เราอยากจะทำแล้วก็อยู่กับมันให้มีความสุขมากที่สุดนั่นเองนะครับอย่างที่เราคุยกันแล้วนะครับว่าเวลาของคนเราเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นถ้าคุณไม่เอากิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตของคุณออกไป คุณก็ไม่มีทางที่จะเติมกิจกรรมที่จำเป็นกับชีวิตของคุณเข้าไปได้เลย เพราะกิจกรรมในชีวิตของเรานั้นมีมากมายครับ ซึ่งหมายถึงว่า เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จเร็วที่สุด แต่จงทำให้กิจกรรมที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำนั้นเนี่ยมีน้อยที่สุด ดังนั้นจงเลือกว่าสิ่งใดที่สำคัญกับคุณ คนรัก ลูกหลาน เพื่อนฝูง พ่อแม่หรือว่าเพื่อนสนิท คุณต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคนเหล่านั้นเอาไว้ด้วยเวลาของคุณที่มีอยู่อย่างจำกัด ดีกว่าจะต้องเอาเวลาของคุณเนี่ยไปชื่นชมคนที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวในโลกออนไลน์ คุณคงเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีครูคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาในห้องเรียน พร้อมกับหินก้อนใหญ่หลายก้อน หินกรวดจำนวนหนึ่ง ถุงทราย แล้วก็โหลแก้วใบใหญ่โหลหนึ่ง เขาตั้งโจทย์ที่ท้าทายกับนักเรียนว่า พวกเขาเนี่ยจะสามารถใส่หินก้อนใหญ่ ใส่กรวด แล้วก็ทรายทั้งหมดเนี่ยลงไปในขวดโหลนั้นได้หรือไม่ และหากเด็กนักเรียนเนี่ยได้พยายามที่จะใส่ก้อนกรวดเข้าไปก่อน ก็ไม่สามารถที่จะใส่ก้อนหินทั้งหมดเข้าไปได้ ครูสาธิตวิธีการแก้ปัญหานี้ด้วยการใส่หินก้อนใหญ่ลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่ก้อนกรวด แล้วก็ทรายตามลงไป เพื่อให้ของที่มีขนาดเล็กกว่านั้นได้อยู่ตามช่องว่างของสิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณให้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรก คุณจะสามารถทำทุกอย่างได้เสร็จสิ้นทันเวลา และมีที่อีกมากมายสำหรับสิ่งที่มีความสำคัญรองลงมา แต่ถ้าคุณไม่ทำตามสิ่งที่อยู่ในรายการตามลำดับนี้แล้วแล้วก็ คุณจะไม่มีวันทำเรื่องใหญ่ๆได้เลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ เรื่องมันอาจจะจบลงเพียงเท่านี้ครับ และดูเหมือนจะจบลงด้วยดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกหกครับ ครูคนนั้นเนี่ยสอนบทเรียนอย่างไม่ซื่อสัตย์ เพราะเขาได้ล็อกผลการสาธิตด้วยการเลือกเอาหินก้อนใหญ่เนี่ยมาเพียงไม่กี่ก้อนเท่านั้น โดยรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะใส่ลงไปในขวดโหลนั้นได้หมด แต่ถ้าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของเรานั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาก็คือว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการให้ความสำคัญกับหินก้อนใหญ่ก่อน แต่มันเป็นปัญหาที่ว่าในชีวิตเราเนี่ยมีหินก้อนใหญ่จำนวนมากเกินไปตั้งหาก มากเกินกว่าที่จะใส่เข้าไปในขวดโหลนั้นได้ทั้งหมด นี่ยังไม่ต้องพูดถึงก้อนกรวดหรือว่าทรายเลยนะครับ เพียงแค่ใช้เวลาในการใส่ก้อนหินลงไปในโหลนั้นเนี่ยก็ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับชีวิตจริงของคนเราผู้เขียนเขาบอกแบบนั้นนะครับ ดังนั้นคำถามที่สำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าการแยกให้ออกระหว่างกิจกรรมที่สำคัญกับไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่เปรียบได้กับก้อนหินก้อนใหญ่นั้นเนี่ยมันมีจำนวนมากเกินไป ดังนั้นนอกจากการที่จะจัดลำดับความสำคัญแล้วเนี่ยคุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณจริงๆเนี่ยมีกี่อย่าง ก้อนหินก้อนใหญ่ของคุณเนี่ยมีกี่ก้อน พิจารณาชีวิตของคุณให้ดี อย่ามองว่าเม็ดทรายที่เล็กมากๆเนี่ยกิจกรรมที่ไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตของคุณเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ครับ เราต้องมองให้ออกว่ากิจกรรมใดเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันคือก้อนหิน คุณอาจจะเข้าใจผิดครับ เพราะแท้จริงแล้วมันอาจจะมีความสำคัญเพียงแค่เม็ดทรายเพียงเท่านั้น มองให้ออกครับว่าสิ่งใดสำคัญสิ่งใดไม่สำคัญกับชีวิตก็ตัดทิ้งไป ละทิ้งมันออกไปจากชีวิตของคุณอย่างสร้างสรรค์ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเวลาเพียงแค่ สี่พัน สัปดาห์ที่คุณมีในชีวิต ก็จะเพียงพอให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นหวังว่าทุกๆคนคงจะได้รับความรู้ ได้รับแนวคิดดีๆ จากการที่เรานำมาคุยกันในวันนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถหาหนังสือเล่มเต็มมาอ่านได้นะครับ สี่พัน Weeks ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ที่เขียนโดย Oliver Burkeman ครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่น สวัสดีครับ